คลิปนี้นะคะสำหรับคนที่กำลังมองหารถ SUV ฟังก์ชันเกินราคา ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ รุ่นนี้กำลังเป็นที่นิยมพลาดไม่ได้เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราเอารถ SUV ยอดนิยมเลยนะคะ ที่กำลังเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่มองหาของใครหลาย ๆ คนมารีวิวกันนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรถ MG ZS นะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ รายละเอียดภายในภายนอกจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ MG ZS ตัวนี้นะคะ มาเริ่มต้นจากกระจังหน้ากันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีโลโก้ MG นะคะ ขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางตรงนี้เลยนะคะ เด่นมากนะคะ มาต่อกันที่ไฟค่ะ ไฟตัวนี้นะคะจะเป็น daytime running นะคะ แล้วก็จะด้านล่างนะคะ จะเป็นไฟตัดหมอกแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกัน ด้านข้างตัวนี้นะคะ จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ซึ่งล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ตัวนี้นะคะ จะได้เฉพาะในรุ่นท็อปของตัวนี้เท่านั้นนะคะ จะเป็นล้อแม็กสี two-tone ค่ะ สีดำสลับกับสีเทานะคะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด เลยนะคะ มาที่ด้านด้านกระจกมองข้างกันบ้างนะคะ กระจกมองข้างตัวนี้นะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านล่างตรงนี้ มือจับนะคะ ตัวนี้มือจับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ทั้งสี่บานเลย แล้วก็ด้านบนหลังคานะคะ ตรงนี้นะคะ ราวหลังคาตรงนี้นะคะ จะมีเฉพาะในรุ่นรุ่นท็อปเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะได้เป็นหลังคา SUNROOF แบบ panoramic นะคะ ซึ่งกินพื้นที่ไปถึงเบาะด้านหลังเลยนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นม่านแล้วก็จะเป็นหลังคาแก้วเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังไฟท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ไฟด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น แอล อี ดี เช่นกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ทั้งหมด สาม จุดนะคะ เซ็นเซอร์หลังนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ จะเป็นไฟเบรกดวงที่สามนะคะ หลังคาก็จะมีเสาสัญญาณนะคะ แบบครีบฉลามนะคะ ตรงนี้เป็นที่ปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นโลโก้ iSmart นะคะ เป็น ZX ZS แล้วก็อ่าเดี๋ยวเรามาเปิดท้ายกันบ้างค่ะ เปิดท้ายนะคะ ตอนเปิดท้ายนะคะ เราแค่กด ตรงนี้นิดเดียวเองนะคะ ก็จะสามารถเปิดได้แล้วนะคะ ซึ่งมีความพิเศษมากมากกว่าตัวอื่น รถรุ่นอื่น ค่ะพอเปิดท้ายนะคะ เอ็ม จี ตัวนี้นะคะก็จะมีจุดเด่นอยู่อีกอย่างหนึ่งนะคะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือพื้นที่เก็บสัมภาระเนาะนะคะจะสามารถปรับระดับได้นะคะจะสามารถอยู่ในระดับนี้นะคะหรือว่าถ้าเราต้องการจะปรับระดับเพียงแค่ยกอันนี้ขึ้นมาค่ะซึ่งเวลาเราปรับระดับอย่างนี้นะคะเวลาเราพับเบาะ มันก็จะสมาน สมานไปเรียบเท่ากับตัวเบาะเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่า อย่างนี้ นะคะมันก็จะมีความเหลื่อมอยู่นิดนึง นะคะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด ภายในตัวรถกันบ้างค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูที่แผงประตูกันบ้าง นะคะตัวนี้นะคะแผงประตูนะคะคอนโซลหน้าแล้วก็เบาะนะคะตัวนี้จะเป็นหนังสังเคราะห์นะคะแบบ two-tone นะคะคือเป็นสีดำสลับน้ำตาลนะคะตัวนี้ทั้งคันเลยนะคะแล้วก็ กระจกนะคะกระจกตรงนี้นะคะก็ ออโต้บานคนขับนะคะหนึ่งบานนะคะอีกสามบานจะเป็นบานปกติ นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นล็อกปลดล็อกธรรมดา นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันค่ะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นเบาะธรรมดา นะคะเบาะธรรมดาทั้งสองข้างเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้จะมีปุ่ม Start มาให้ นะคะพอสตาร์ทรถแล้วเนาะตัวนี้ เลขไมล์ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ หกหมื่นหกพันแปดร้อย กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้นะคะกระจกมองข้างจะปรับเปิดปิดนะคะไฟฟ้าแบบนี้เลยแอร์นะคะตัวนี้แอร์ที่อยู่ข้างๆเรานะคะก็จะมีดีไซน์ที่แปลกตาขึ้นนะคะตัวนี้ เราสามารถเปิดปรับ ปรับการใช้งานของช่องแอร์ได้แบบนี้เลย นะคะซึ่งเพิ่มความทันสมัยมากๆเลย ค่ะแล้วก็พวงมาลัยของเรานะคะก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะตัวนี้นะคะสามารถปรับ พวงมาลัยได้นะคะขึ้นลง นะคะได้ตามสรีระการใช้งานของผู้ขับขี่เลยนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ตนะคะแบบพวงมาลัยตัดสปอร์ตแบบนี้นะคะซึ่งไม่จะได้ไม่ต้องติดขาเนอะประมาณนี้นะคะแล้วก็ได้เป็นพวงมาลัย Multi-Function นะคะพวงมาลัย Multi-Function นี้นะคะแล้วก็ด้านขวานะคะสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เลยนะคะตรงนี้เปิดปิด SUNROOF หรืออะไรได้หมดนะคะสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยนะคะตรงนี้แล้วก็ ไมค์นะคะตรงนี้นะคะสามารถปรับโหมดการใช้งานที่ตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับไมค์ดิจิตอลตัวนี้นะคะแล้วส่วนด้านซ้ายนะคะตัวนี้สามารถ control วิทยุได้ค่ะเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่าจะโทรศัพท์เข้าโทรศัพท์ออกตรงนี้ได้เลย แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมี Cruise Control ตรงนี้นิดหน่อย นะคะอ่า ค่ะแล้วก็เรามาดูความพิเศษของคันนี้กันนะคะด้านบนหลังคาตรงนี้นะคะก็จะเป็นม่านนะคะเป็นม่านหนึ่งชั้นนะคะพอเปิดม่าน เราสามารถสั่งงานได้ตรงนี้เลย ค่ะแล้วก็จะเป็นหลังคาแก้วอย่างนี้เลยซึ่งอย่างที่บอกเมื่อต้นคลิปเนาะก็คือว่าหลังคาแก้วเนี่ยค่ะกินพื้นที่ไปถึงเบาะคนนั่งด้านหลังเลยซึ่งเป็นบานใหญ่มากๆนะคะแล้วก็SUNROOFตรงนี้นะคะสามารถสั่งงานได้ด้วยเสียงด้วยนะคะเดี๋ยวเราลองสั่งงานดู เปิด SUNROOF ซึ่งโหมดสั่งงานด้วยเสียงของ เอ็ม จี ตัวนี้ค่ะมันสามารถใช้ได้ทั้งสี่โหมดเลยแล้วสามารถสั่งงานได้ด้วยภาษาไทยนะคะสี่โหมดนี้หลักๆเลยนะคะก็จะสามารถ โทรศัพท์ได้นะคะเพิ่มแอร์เบาแอร์ได้นะคะสั่งงาน วิทยุได้นะคะแล้วก็อีกอย่างคือเปิด SUNROOF ปิด SUNROOF เนี่ยอันนี้ได้เลยนะคะแล้วก็วิธีเปิด SUNROOF นะคะก็จะมีอีกหนึ่งวิธีนะคะก็คืออันนี้ เป็นวิธีแบบ manual นะคะแต่เราสามารถสั่งได้นะคะว่าเราต้องการเปิดแค่ไหนบางทีเราอาจจะไม่ต้องการที่จะเปิดหมดบานเหมือนการสั่งงานด้วยเสียง จะเปิดแค่ไหนก็ตามแต่เราเลย อันนี้คือเปิดม่านจนสุดแล้วนะคะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งเราต้องใช้วิธีหมุนแบบนี้ นะคะในการเปิด SUNROOF อ่ะอันนี้ก็คือหนึ่งระดับ อย่างนี้ก็คือสองระดับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะแล้วก็ระดับสุดท้ายนะคะได้ถึงแปดระดับนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูที่คอนโซลกันบ้างค่ะคอนโซลตรงนี้นะคะก็จะเป็นคอนโซลหนังสังเคราะห์นะคะจะเป็นสีแบบ two-tone นะคะสี two-tone ตรงนี้ก็คือสีน้ำตาลสลับกับสีดำนะคะตรงนี้นะคะรอบๆวิทยุตรงนี้นะคะก็ตกแต่งด้วย Kevlar นะคะแล้วก็วิทยุค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่จอกันบ้างนะคะจอตัวนี้นะคะก็จะเป็นจอ touch screen นะคะขนาดแปดนิ้วนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะมีระบบ iSmart นะคะหรือระบบ internet car นะคะก็คือมีอินเทอร์เน็ตในตัวนะคะแล้วก็แถมตัวนี้ เอ็ม จี ตัวนี้นะคะมีบริการซิมการ์ดนะคะของเครือข่าย TrueMove อีกด้วยนะคะของ TrueMove H นะคะที่ใช้งานได้ฟรีถึงห้าปีเลยนะคะซึ่งตัวนี้ยังใช้งานได้อยู่นะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะจะมีระบบนำทางนะคะ อ่าตัวนี้จะมีระบบนำทางนะคะมีระบบนำทางที่ให้ความแม่นยำมากๆเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้สามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะวิทยุ ยู เอส บี ได้ เอ็ม พี สาม ได้นะคะค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะมีกล้องหลังตรงนี้นะคะแล้วก็สามารถจำลองการมองเห็นได้นะคะรอบๆคันนะคะจากตรงนี้ ค่ะ เดี๋ยวถัดลงมาจากหน้าจอนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแอร์ Digital นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นระบบหมุนนะคะ เปิดปิดได้เลยนะคะ แล้วก็ที่เสียบ USB นะคะ จะมีตรงนี้นะคะสองจุดเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น power outlet นะคะ แล้วก็ตรงนี้เกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ จะเป็นเกียร์แบบหุ้มหนังแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นที่วางแก้วนะคะสองอันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเก๊ะเก็บของนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีคู่มือการใช้งานนะคะ แล้วก็มี book service นะคะ การเข้าศูนย์เช็คระยะนะคะ รถคันนี้มีการเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามานั่งที่เบาะแถวหลังแล้วนะคะ ก็คือพอเราเข้ามานั่งเนี่ยจะให้ความรู้สึกว่าแบบว่าอ่าเราจะได้ความรู้สึกกว้างนะคะ แล้วก็สบายมากๆนะคะ เนื่องจากอย่างแรกเลยถ้าเราเปิดม่านไว้ เราจะได้ความรู้สึกของหลังคาแก้วที่มันโล่งโปร่งสบายนะคะ แล้วก็ <coughs> จะมีที่ว่างเหลือค่อนข้างเยอะนะคะ big size ก็นั่งได้สบายๆนะคะ แล้วก็มือจับตรงนี้ก็มีทั้งสองข้างนะคะ หัวหมอนนะคะ ก็จะมีทั้งสองข้างนะคะ ตรงนี้ตัวนี้จะไม่มีเบาะกลางนะคะ จะไม่มีเบาะกลาง แล้วก็จะไม่มีหัวหมอนด้านคนนั่งตรงกลางนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ไม่ได้เป็นแอร์เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเขาแต่งเพิ่มมานะคะ ตรงนี้คือที่วางแก้วค่ะ อ่ะอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็มีที่เสียบ USB นะคะสองจุด แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีเฉพาะในรุ่นท็อปเท่านั้นนะคะ ก็คือตรงนี้ที่เก็บของด้านหลัง ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาหรือว่ารุ่นรองท็อปตัวนี้จะไม่มีนะคะ แล้วก็ตรงนี้ด้านข้าง ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่เก็บของวางแก้ววางอะไรได้เช่นเดียวกัน อ่า เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดที่ห้องเครื่องกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดที่ห้องเครื่องกันค่ะค่ะ เดี๋ยวละมาดูรายละเอียดห้องเครื่องกันค่ะนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้านะคะ แล้วก็คันหน้าเดิมๆนะคะ นะคะ ตัวนี้นะคะ ฝามาดูฝากระโปรงกันนะคะ ฝากระโปรงหน้าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะน็อตสวยๆ มาดูที่แผ่นกันความร้อนกันบ้างค่ะ แผ่นกันความร้อนสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักมาเลยนะคะ แบบนี้เลย ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว MG ZS นะคะ MG ZS ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ ราคาตอนนี้นะคะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ซึ่งราคาตอนนี้กำลังจัดโปรโมชั่นของเดือนนี้อยู่เลยนะคะ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ หรือไม่มีเวลาเดินทางมานะคะ ของเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นอกสถานที่นะคะ แล้วก็พร้อมส่งมอบรถให้ลูกค้าถึงบ้านเลย ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด สอง ห้า แปด เจ็ด นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เรายังมีโปรโมชั่นอีกมากมายลองโทรมาคุยดูค่ะนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ